เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Film Start X เหมือนเดิมนะฮะ ก็กดดูช่องนี้มันก็ต้อง Film Start X ป่าวะ เออใช่ มันก็ต้อง Film Start X ดิ แล้วใครจะทำอีกอะไม่มีนี่หว่า ฮะเอาวันนี้ผมก็จะมาสอนลงดัน Quake นะฮะคนเดียว น่าจะ easy easy กว่าผมว่ามันง่ายกว่าดันน้ำแข็งอีก เออดันดันคลิปที่แล้วแบบ ไอ้ชิเกือบตายอะเออ ยาก ฮะ มาดู Quake เดี๋ยวผม อ่าผมบอกเลยว่า Quake Quake มันง่ายกว่า Quake มันง่ายมันง่ายกว่าน้ำแข็งในการโซโล่นะ ฮะ ก็โอเคแลกบัตรมาเลยฮะ ฮึบ Quake ปุ๊บเรียบร้อย ฮะ ใส่หมวกฮาคิเรียบร้อยแล้วก็กดตึ๊บ ฮะสำหรับ stat ก็เออก็ก็ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็ใครที่อยากทำเออใครที่อยาก solo run ก็ตามนี้เลยเนาะ ก็หวังว่าจะใช้กันได้นะฮะ mana ก็เท่านี้ก็พอแล้ว อืม ฮะตีตัวนี้ก่อน อันนี้ให้แนะนำว่ายืนตรงประมาณตรงนี้สองจุดประมาณสองจุดนี้นะฮะเดี๋ยวมอนตรงนู้นก็จะเดินมาเอง แนะนำว่ายืนตรงนี้เนาะ ในการโซโล่นะฮะ ถ้ามันไม่เดินมาก็เราก็เดินไปหามันก็ได้ฮะ อุ้ยหนามเวนละ โอ้ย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  เกลียดน้ำสุดๆไปเลย ระเบิดมาก็พอละถามมาไม่เอา โอเคจบละไป คือ เอาคือ เออเฮ้ยไม่ถึงนาทีถึงโอเค เนี่ยอันนี้ก็ให้เรายืนระหว่างเอ้ยตรงหน้าเกาะนะยืน ยืนตีหน้าเกาะเนาะ ลืมดูอีกอะ ให้ได้ยืนตีหน้าเกาะนะเดี๋ยวตัวด้านหลัง มันก็จะมันก็จะเดินมาหาเองเอาอีกแล้วโอ้โห double หนามเลยครับ แอะ อุ้ยเชี่ย triple หนามละ โคตรยากเลย มันยากตรงหนามนี่แหละโอ้โหเชี่ยสี่ โอ้โห four หนามเลยไหมล่ะ <laughs> โอ้พอเฮ้ยโอ้โหยังไม่หยุด ฮะอุปสรรคของเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ Quake นะฮะมันน่าจะอยู่ที่หนามมากกว่า โอเคนี่ หนามสี่ตัว ให้ตายเถอะ โอ้ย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 หลบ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  แล้วก็กินตีมามาตรงนี้เนาะ หนามมาแล้ว โอ้พระเจ้าหนามเยอะไปไหน นายไม่ใช่พระเจ้านายคือหนาม หนามหนามที่กินได้ไอ้นั่นมันแหนม เล่นอะไรวะน่ะ ใช่เราเล่นเกมเออใช่ใช่ใช่เออไม่ไม่ต้องบอกก็รู้ผมเล่นเกมใช่ไหมใช่ไหมเออ โอเคอันนี้ให้เรายืนอยู่ตรงกลางนะฮะก็ จะเป็นเอ่อประโยชน์ที่สุดเราจะยืนตรงกลาง มอนมันจะเดินมาจากทุกทิศทุกทางนะฮะสี่ทิศ โอ้ย มันเกิดหมดเลยอย่าเพิ่งมาใจเย็น โอเค โอเคโอเค เดินไปแดดไปนะเดินไปแดดไปมันก็ต้องแดดเปล่าวะเอ้ยมันก็ต้องเดินเปล่าวะถึงมันถึงจะแดดได้ เออแดดไปตีไปฮะเออ เจ็บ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 แนะนำว่าให้ตีตัวไปก่อนนะ แล้วเราตามไป โอเคเรียบร้อย ฉีนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเลื่อนเหลือสองพันแล้ว easy เหรอวะ easy ดิ easy easy เออ easy easy อีกคือน้ำแข็งอีก โอเคไป ฮึบ ฮึบฮึบฮึบอ้าว ไม่มีโซ ฮะก็มาถึงก็ให้แนะนำว่าเคลียร์ตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ก็มีสามเออเคลียร์สองตัวก่อนก็ได้เออตัวที่สามเราค่อยเคลียร์ ค่อยเคลียร์ทีหลัง แล้วก็ให้เราเดินมาทางนี้ แล้วก็จะเร็วกว่า เพราะว่ามอนทางนี้ก็จะเดินมาด้วยนะก็ เป็นถือเออถือซะว่ามันลดค่าแรงมอนมาแล้วกันนะ ถ้าเดินมาเดินไกลฮะ ก็จะได้ตรงนี้มา ได้แวะมาเดินตรงนี้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าผมพูดไม่เข้าใจอะไรก็ต้องขอโทษขอโทษด้วยนะเออผมแบบ ผมก็ยังงงตัวเองแล้วว่าผมจะพูดยังไงเดี๋ยวว่าให้ทุกคนเข้าใจเออ ตรงนี้มันจะเกิดสองตัวเด้อ ทำไมต้องเด้อด้วยวะ อืมสองหรือสามไม่แหละผมจำไม่ค่อยจะได้ เพราะว่าไฟผมไม่ค่อยได้ลงส่วนใหญ่ผมจะลงไฟซะมากกว่า อึ๊บหลบ โอเคแล้วก็ทำให้ให้เราทำ step เดิมเลย ก็เดินมาวนอย่างนี้ ถ้านี้เออ มอนมันเดินมาถึงก่อนให้เราตีก่อนตรงเนี้ย โอเคตีตีก่อนเนาะตีก่อนอ่ะตีตี แล้วมอนมันจะอยู่ตรงนี้พอดีฮะ มันจะอยู่แถวๆตรงนี้กัน โอเคแล้วมันก็อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ป่าวะ อ้าวเปิดแล้วนี่หว่า อ๋ออีกตัวอ๋ออีกตัวมันเดินไปหาเรานี่หว่าเออใช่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 โอเคเราถึงเกาะบอสแล้ว เอ่อถึงเกาะบอสก็รีบๆเคลียร์มอนนะฮะเดี๋ยวมันจะ สร้างปัญหาให้เราเยอะ โอเครีบๆเคลียร์มอน เนี่ย แค่กับน้ำแข็งเยอะ เนี่ยสบายสบายหลบเราเราต้องหลบ skill บอสก่อนฮะหลบกันหลบกันโอเค ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเตรียมหลบเดี๋ยวเตรียมหลบ skill บอสอีกทีนะหลบ บอสมันจะ skill ถึงเจ็ดถึงแปดวิเนาะนะฮะก็ นับนับกันดูนะเดี๋ยวมันจะ skill แล้วผมวิ่งหนีกันไม่ทันละ หลบแป๊บ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคหลบ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลบก่อนเลยฮะแค่ห้าวิแล้วถอยก่อนก็ได้จะได้มีที่วิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก อีกลืมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถอยฮะโอเคหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าให้เรานับให้เรานับตามเวลาด้านบนเนาะมันก็จะได้นับง่ายๆสี่ ห้า หก โอเค งั้นก็จะจบเวลาประมาณนี้เลยก็อาจจะนานหน่อยก็ ห้านาทีเองเออ นานนะห้านาทีลงคนเดียว <laughs> เอาเวลาก็ประมาณนี้นะฮะก็ ทำกันได้หรือเปล่าครับถ้าทำกันได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะฮะก็เห็นไหมง่ายกว่าขวดน้ำแข็งอีกเนี่ยผมลบ skill ได้เว้ยเออเลือดผมไม่ลดเลยไอ้ดันน้ำแข็งนี่ผมแทบตายเลย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วฮะก็สาม run จบแล้วรออัปเดตสิบสองมาก็อาจจะได้สอนอีก อาจจะได้สอนลงนั้นอีกเนาะถ้าผมลงบ่อยนะอันนี้คือผมแบบลงดู fragment ผมดิ <laughs> โอ้ยลงแบบจน fragment ขนาดนี้แล้วอะไม่รู้จะไงละ <laughs> ก็หวังว่าจะพอในอัปเดตหน้านะล้านล้านสองตอนนี้ ไม่รู้ว่าตอนอัปเดตสิบสองผมจะเออ เท่าไหร่นะ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ปิดคลิปแบบปิดคลิปปิดคลิปโอเคปิดคลิปปิดดิปิดกด
僕はさよならが欲しいんだ。ただまどろむようなもの一つさえ言わないまま僕は君を待っている。